ผู้ชมทางบ้านนะครับที่ส่งคำถามเข้ามายัง member atbim100.com นะครับซึ่งก็เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation Bim นั่นเองนะครับและผู้ที่จะตอบคำถามให้กับเรานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอําไพปั้นทองครับสวัสดีครับจย์ครับสวัสดีครัน้องปาโอ้วันนี้ผมทรงใหม่ทรงใหม่ค่ะนะ <laughs> <laughs> ใส่นะคะ <laughs> <laughs> วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีคุณผู้ชมทางบ้านถามเกี่ยวกับโรค SLE นะฮะถ้าพูดถึงโรค SLE หลายลคนอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ถ้าพูดถึงโรคพุ่มพวงถึงแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปหลายปีแล้วทุกคนก็ยังพอจําได้มันคือโรคอะไรครับอาจารย์ก็ SLE ก็จะเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งที่ระบบภูมิคุ้มกันทํางานผิดพลาดระบบภูมิคุ้มกันทํางานผิดพลาดนั่นก็คือสร้างภูมิไปต่อต้านเนื้อเยื่อหรืออวัยวะของตัวเอง ซึ่งสาเหตุจริงๆเราก็ไม่ค่อยทราบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะพันธุกรรมหรือเปล่าอาจจะเคยติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศไหมอะไรเงี้ยเพราะเราพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะยังหาสาเหตุไม่ได้ยังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ติดต่อไหมฮะไม่ใช่โรคติดต่อไม่ติดต่อค่ะส่วนใหญ่หลายหลายคนชาวบ้านอาจจะ เข้าใจว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเลือดนะคะแต่ว่ามันม UH ีผลต่อระบบเลือดค่ะมันมันเป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิขึ้นมาต่อต้านอวัยวะของตัวเองทีนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะไปต่อต้านอวัยวะไหนคือเป็นที่ไหนก็จะต่อต้านตรงนั้นไม่ใช่หรือว่าอย่างไรฮะไม่ใช่ค่ะขึ้นอยู่ว่ามันสร้างภูมิไปต่อต้าน อวัยวะตัวไหนเช่นมันอาจจะไปที่ผิวหนังทําให้เกิดพื่นคารไปที่ไตทําให้เกิดไตอักเสบขึ้นมาไปที่ระบบเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันไปได้ทุกแห่งอ๋อมันเกิดขึ้นได้ทุกอวัยวะไปที่ข้อก็ทําให้ปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยอ๋ออาการที่บ่งบอกได้ใกล้เคียงก็คือจะมีอาการยังไงส่วนใหญ่ก็คือ s l e นี่ก็จะมีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็อาการจะรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันจะจะจะไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะฮะบางคนก็มีแค่พื้นขึ้นมาถ้าไปเจอแสงแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ร่มกัน UV อะไรไว้แต่ที่รุนแรงก็จะพบอาการทางไตทางระบบหัวใจปอดระบบประสาทเช่นปวดหัวรุนแรงหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงไป ไปที่ข้อก็จะปวดข้อข้ออักเสบ mm hmm. ขยับข้อไม่ได้ mm hmm. เป็นที่ระบบเลือดก็อาจจะทําให้มีอาการซีดอะไรได้แล้วแต่ mm hmm. นะคะแต่เป็นโรคที่เราไม่ค่อยได้ยินมาก่อนใช่<ะ>แล้วทําไมอาการของแต่ละคนนะคะที่เป็น SLE ถึงแตกต่างกาันอย่างเช่นบางคนอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อก<ะ>ี้ว่าเป็นทางข้อบ้างนะคะ,ะทางเลือดบ้างค่ะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายจะสร้างภูมิไปต่อต้านอวัยวะอะไรซึ่งเราก็บอกไม่ได้ว่าคนไหนจะเป็นยังไงส่วนใหญ่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราพบว่ามันต่อต้านอวัยวะนั้นคือรุนแรงแล้วคือคืออาจจะไม่รุนแรงอย่างเช่นคนที่ออกมาทางผิวหนังเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ใช่ไหมอาจจะเห็นเป็นผื่นบนผิวหน้าเหมือนปีกผีเสื้อที่เรียกบัตเตอร์ฟาบัตเตอร์ไฟน์เละ แล้วก็บางคนก็จะมีผื่นตามผิวหนัง<ฮ>ะอะไรเนี่ยถ้ารายที่ร่างกายต่อต้านอวัยวะที่สำคัญสำคัญอย่างไตไม่เห็นปอดหัวใจอะไรอย่างนี้อาการก็จะรุนแรงอ๋อคือเป็นภายในได้ด้วยใช่ไหมคะนอก<ช>จาก <ฮะ S 2> ผิวหนังนอกจากผิวหนังข้อ <ฮะ S 1> มันก็ไปได้หมดค่ะระบบประสาทก็ได้ <ฮะ S 1> ซึ่งถ้าแพทย์สันนิษฐานผิดวินิจฉัยไม่ถูกต้อง อย่างเช่นถ้าเกิดมันขึ้นเป็นผื่นแต่ไปบอกว่ามันเป็นแค่เหมือนเออเป็นผื่นแพ้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าอาการของ SLE นี่มันจะมีอาการอะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างไปจากผื่นแพ้ธรรมดานะคะแต่ว่าเป็นโรคที่มีมานานละ,ะมนะีมีมานานแล้วเพียงแต่ว่าสมัยแต่ก่อนเราไม่รู้ การแพทย์ยังไม่ค่อยทันสมัยที่ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยอะไรได้หรือการศึกษามันยังไม่ลึกซึ้งพอแต่เดี๋ยวนี้การแพทย์เจริญมากๆแล้ว<ร>สามารถที่จะหายหายขาดไหมคะอาจารย์หรือว่าเขาเป็นก็ SLE นี่ไม่หายขาดค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งนะคะ,คะ,ะแต่คนที่เป็น SLE สามารถใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ถ้าดูแลตัวเองดี ม <S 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 ไม่ใช่เป็นโรคที่เป็นแล้วต้องตายอ๋อไม่ค่ะแต่ถ้าดูแลไม่ดีก็ตายได้คืออาจจะเสียชีวิตจากเอสเอชีิีได้ค่ะโดยปกติแล้วมันมียาที่จะควบคุมให้ SLE เนี่ยสงบได้ครับหมอก็จะใช้เซียรอยหรือยากดภูมิบางอย่าง<ะ>ซึ่งการใช้เซียรอยหรือยากดภูมิเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้อง่ายเพราะภูมิไม่มีใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะต้องป้องกันดูแลตัวเองแล้วมันจะมีความผิดปกติอย่างอื่นไหมฮะเช่นพิการหรืออวัยวะทํางานไม่ได้เลยพิการนี่คงไม่พิการคะแต่ว่าถ้าดูแลตัวเองไม่ดีไม่ใช้ยาตามแพทย์สั่งถ้ามีอาการทางไตอย่างเงี้ยก็อาจจะทําให้ไตวายเสียชีวิตได้อ๋อนั่นก็คือเสียชีวิตเลยไม่ไม่ไม่ใช่พิการละไม่ใช่พิการล้คือเสียชีวิตเลย แต่โดยปกติเขาบอกว่า SLE ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวค่ะถ้าถ้าปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่งทานยาตามแพทย์สั่งแล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนี้สามารถที่จะช่วยดูแลปัญหาของ SLE ได้ไหมคะอาจารย์ก็ก็คงได้นะคะ,คะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า SLE เป็น โรคที่ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาดน,นะฮะถ้าเราไปปรับให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลขึ้นมานะฮะไปหยุดการสร้างไอ,อตัวภูมิที่ไปต่อต้านอวัยวะได้มันก็จะดูแลโรคของหรืออาการของ SLE ได้คนไม่เคยเป็นตั้งแต่เล็กอยู่ดีๆเพิ่งมาเป็นตอนโตนได้ไหมได้ค่ะ เป็นตอนไหนก็ได้บางคนก็เป็นตั้งแต่เด็กบางคนเข้ามาเป็นตอนสูงอายุนั่นก็คือแสดงว่าภูมิคุ้มกันเขาอาจอาจจะเพี้ยนไปตอนหลังก็ได้ก็เลยทำให้เกิดอาการของอโรค SL e นี้ขึ้นมาคือน่ากลัวตรงที่ว่าไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดแต่พอเป็นแล้วหายขาดไม่ได้ไม่สามารถหายขาดได้แต่ควบคุมได้ควบคุมได้ก็คือต้องอยู่ในความดูแลตลอดเวลาคือต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตัวตามแพทย์บอกค่ะ มีข้อข้ามไหมครับเช่นคนเป็นเนสเซวีห้ามอย่างหนึ่งอย่างใดโดยเฉพาะเลยก็เป็นข้อแนะนํามากกว่านะ <ม 're. S 2> เป็นข้อแนะนําเช่นอย่าโดนแดดแล้วก็เลือกทานอาหารที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงหรือเสริมภูมิคุ้มกัน คือทําอะไรก็ได้ที่จะทาให้ปุ่มภูมิคุ้มกันแข็งแรงเช่นออกกําลังกายก็คือเกมือนกับการทําให้ร่างกายแข็งแรงนอนพักผ่อนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่งทานยาตามที่แพทย์กําหนดไม่ลดหรือเพิ่มยาด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปเชื่อยาผีบอกหรืออะไรพวกนี้นะคะเล่นกีฬาได้ไหมฮะเล่นกีฬาได้ค่ะทำงานหนักได้ไหมฮะได้ถ้าปฏิถ้าถ้า ร่างกายคือถ้าเขา้าควบคุมอาการได้เนี่ยเขาก็เหมือนคนปกติเกี่ยวเนื่องไหมกับการที่บางคนจะต้องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะไรเงี้ยมีข้อน้าไหมอ๋อก,ก็ไม่ควรทำอ๋อเพราะมันทำร้ายร่างกายอยู่แล้วค่ะคือเราจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่มันทำร้ายร่างกายหรือท,ที่จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงอ่าหลังมาคำถามต่อมาฮะน้องปลาค่ะก็ ถ้าใช้ตัว o p e Operation b i นบีมค่ะจา์ต้องเป็นตัวไหนยังไงคะสีอะไรอะไรก็แนะนำให้ใช้สูตรสีชมพูนะคะตัวนี้ค่ะก็ทานเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดอะไรนี้นะคะถ้าสมมุติว่าควบคุมอาการได้ดีขึ้นแล้วสามารถที่จะไม่ต้องใส ไม่ต้องใช้ร่มยูวหรืออะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าถ้าทานไปเนี่ยมันก็จะร่างกายก็จะปรับมีภูมิคุ้มกันดีขึ้นมาอะไรเนี้ยค่ะตอนนั้นก็อาจจะสลับว่าเช้าทานสีเขียวเย็นทานสีชมพูไปอ่างนี้ก็ได้ซึ่งมันจะเห็นความแตกต่างมากกับกรณีของคนที่เคยใช้ยาหมอปกติแล้วไม่ได้ใช้บิ่มไม่ครความแตกต่างนี้มันน่าจะอยู่ที่ว่า ถ้าทานบิมน,นี่มันจะทำให้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ mm hmm. จากที่เคยผื่นขึ้นอะไรก็อาจจะไม่มีผื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆยาหมอมันก็ป้องกันได้การทานเซียรอยนี่ก็จะควบคุมได้แต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่าถ้าเป็นยาเซียรอยหรือยากดภูมิคุ้มกันนี่มันจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ oh. ถ้าเราไปอยู่ใกล้คนเป็นหวัดเราอาจจะติดหวัดอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า บิมเนี่ยถ้าเราทานสีชมพูให้อาการดีขึ้นแล้วเราก็ปรับทานสีเขียวตอนเช้าซึ่งอันนี้ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันสามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อไดอ้อย่างกรณีของการที่รับประทานบิมพร้อมควบคู่ไปกับยาพร้อมกับยาหมอได้จะไม่มีการขัดแยง้งไม่ขัดแยง้งไม่มีผลข้างเคียงไม,ไม่มีผลข้างเคียงด้วยแล้วก็ข้อสําคัญก็คือว่า ถ้าทานบีมร่วมด้วยอย่าไปลดยาหมอด้วยตัวเองอต้องทานควบคู่กันไปก่อนแล้วไปพบแพทย์เป็นประจำถ้าอาการดีขึ้นแพทย์จะเป็นผู้สั่งลดยาเองในอนาคตข้างหน้าเนี่ยโรคนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาหรือทางการแพทย์เราอาจจะมีการพัฒนาในการยาที่จะรักษาให้มันหายขาดได้ไหมคือเขาก็คงพยายามะนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทางการเภสัชเนี่ยค่อนข้างที่จะ ก้าวหน้าไปค่อนข้างมากแม้กระทั่งการรักษามะเร็งเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีแบบ t า r g e t t h e r a p คือพุ่งตรงไปที่เป้าเลยเป็นที่ไหนรักษาตรงนั้นอะไรเี่ยเฉพาะด้านไปเลยมันจะมีเหมือนกับบางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงยีนให้ยีนที่ผิดปกติอะไรเนี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ในอนาคตอาจจะรักษาหายก็ได้บางคนมีความเชื่ออานนี้เข้าใจว่าคนที่สาวๆที่เป็น หนุสาวบางคนเนี่ยยังเป็นสาวเลยยังไม่แต่งงานแต่งงานไปแล้วจะดีขึ้นก็เนี่ยค่ะบางครั้งเขาเลยเชื่อว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอ๋อสาเหตุนี้นะแสดงว่าความเข้าใจของบางคนก็ถูกต้องก็อาจจะถูกต้องค่ะเพราะว่าเราพบว่า SLE เนจะเป็นในสิคนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงสักเก้าคนแล้วมีข้อห้ามไหมครับข้อห้ามอื่นอีที่ผู้ปฏิบัติตัวที่ต้องทำ ในในกรณีที่เป็นเป็นโรคเอเอลีคะเป็นเอ e เอลข้อแรกที่สําคัญที่สุดก็คือว่าทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดค่ะนะฮะอันที่สองก็พยายามเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายโดยการทานอาหารที่ดีออกกำลังกายนั่งสมาธิทำจิตใจให้สบายห้ามเรียดห้ามเครียดนะคะแล้วก็อาจจะต้อง มีอะไรอีกอะดูแลเรื่องอาหารกันคืองดสิ่งที่ไปทําร้ายร่างกายก็แล้วกันนะคะแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยในไอซมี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 อะไรไปกระตุ้นให้มันเกิดความรุนแรงไหมก็ถ้าไม่ทานยาไปกดเอาไว้ถ้าสมมติว่าใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยนะคะมันก็จะรุนแรงขึ้นมาได้ปวดข้อแล้วก็ออกเวลา เดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้ผื่นตามตัวเป็นในแดงเป็นจ้ำๆนะครับก็ไปหาหมอแล้วก็ทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัสทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัสใช่ฮะอาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อปวดมากทั้งตัวเลยฮะแล้วก็แบบมันจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยปวดปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกปวดตามข้อค่ะ ปวดตามข้อทั้งร่างกายเลยใช่ค่ะแล้วแล้วมีอาการอื่นไหมครับแล้วก็ออกแดดไม่ได้โดนแดดไม่ได้ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยคอัญชลีดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอให้ทานยาประเภทพวกควินินคือทานไปแล้วไออาการปวดทุเลาทุเลาไปค่ะแล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้นแต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำก็ทานวันละเม็ดค่ะ วันล,ละหน<ะ>ึ่งเม็ดแล้วดีไหมฮะอยู่ดได้ดนะีแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานานานจะไปทำลายตับดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมีอ,ะ,อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษาโรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยก็พอดีอเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็น เคยเรียนหนังส to ือมาด้วยกันแล้วตอนพี่เชษก็เลยบอกว่าลอง้องทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานอะดรีโนกมาประมาณปีกว่าผมถามนิดหนึ่งว่าทานไปแล้วปีกว่าขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับก็พยายามลดยาอะไคกานิลนี่ไประหว่างที่ทานอะดรีโนกก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไปลดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง3เดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยาแพรกานิลปรากฏว่าหลังจาก3เดือน ก็ไปเทสเลือดตัวเอนเอก็น้อยลงครับแล้วก็หเดือนก็หายไปเลยคือไอค่าไอค่าตัวนี้ใช่ไหมก็ไม่มีอีกค่ะทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผลหลังจาก6เดือนแล้วค่ะโอ้โหทานตั้งหเดือนเลยนะฮะแล้วก็ออกเดินไปในแดดได้แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไปเช็คอัพร่างกายตรวจสุขภาพประจําปีไหมครับก็ทุกอย่างดีหมดฮะตับตับ ไตคอเลสเตอรอลความดันทุกอย่างดีไม่มีผลข้างเคียงใดครั<ด>้งสุดท้ายเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติหมดท้ายเลยถ้าจะควบคู่กับการดูแลรักษาสุขภาพจากยากคุณหมอเองก็คือการรับประทานปริค t ร์ดอปเรชั่บิลได้ <ฮะ S 2> ในสูตรสีชมพูสีชมพูมพอ๋อแล้วครับวันนี้สําหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรค SLE นะครับก็คงจะได้คําตอบกันไปบ้างพอสมควรแล้วนะครับไนร้จักขออผู้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ